แนวโน้มตลาดหุ้นไทยขยับขึ้นมาเรื่อยๆในช่วงรอบ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นมาร่วมๆเกือบจะ100 จุดแล้วนะคะขึ้นแบบนี้ถึงเวลาจะลงหรือยังหรือว่าไม่ลงจะขึ้นต่อทะลุ 1,500 ต้องไปถามผู้รู้เลยนะคะอยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบล.เอเชีย พลัสคุณประกิต สิริวัฒนเกตุค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประกิตครับ ดูจากทิศทางแนวโน้มของดัชนีหุ้นไทยแล้วนะฮะ
ครับ
วันนี้อาจจะผันผวนไปหน่อย แต่โดยรวมแล้วยังคงปรับบวกขึ้นไปนะครับ อย่างนี้มันจะเห็น 1,500 จุดได้ในไม่ช้านี้ไหมฮะ
ก็ เดี๋ยวในไม่ช้าเราก็คงรู้เอง
ไม่ช้า
<laughs> ผมก็ไม่รู้แต่ว่าคือถ้าดูภาพการเคลื่อนไหวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าจะปรับเพิ่มขึ้นไปทดสอบ 1,500 จุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับข่าวสารที่เข้ามาด้วยโดยเฉพาะสถานการณ์ที่สหรัฐ
ครับ
ถ้าเป็นไปอย่างที่ทุกคนคาดหวังมันก็ไปอยู่แล้วล่ะครับ 1,500 จุด เพราะว่าถ้าต่อจากสหรัฐเองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องการเก็งกำไรเรื่องพรบเงินกู้ 2.2 ล้านล้าน
อืม อืม
ค่ะ
เก็งกำไรเรื่องของผลประกอบการในประเทศนะครับ
ครับ
แล้วปลายเดือนนี้เนี่ยก็จะมีการประชุม FOMC แน่นอนว่าคงขนาด
อืม
QE แล้วแหละ
อืม
แล้วมันอาจจะมีแพลนออกมาคอมมิตี้บางท่านอาจจะมีออกมาพูดว่า สิ้นปีนี้ก็อาจจะคงขนาด QE อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นประเด็นบวกที่เป็นตัวผลักดันทำให้เราไป
ครับ
1,500 ได้ เพียงแต่ว่ามันต้องก้าวข้ามผ่านช่วงนี้ไปได้ให้ได้
อืม ช่วงนี้ก่อนนะ
อืม
สถานการณ์ในสหรัฐก็ ต้องเคลียร์ให้ได้นั่นเอง
อืม
นะครับ ซึ่งคืนนี้เนี่ยเขาก็คงต้องมีประชุมใหญ่กันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับ เมื่อคืนผมก็นั่งอ่านข่าวอ่านจนงง
อืมอืม
ค่ะ
คือเดี๋ยวรีพับลิกเสนอกฎหมาย เดี๋ยวเดโมแครตเสนอกฎหมายเสนอกันไปเสนอกันมาโหวตเดี๋ยวก็โหวตไม่ผ่านเดี๋ยวไอ้นี่ก็โหวตไม่ยอมอะไรเงี้ยคืออ่านแล้วงงกล่าวโดยสรุปแล้วก็คือคุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุ้นว่าคืนนี้เขาจะคุยกันรู้เรื่องไหมแต่ว่าถ้าต่อให้คืนนี้คุยกันไม่รู้เรื่องผมว่ายังไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ
ครับ
คือถ้าภายในวันที่ 17 นี้เนี่ยถ้าสมมติยังไม่สามารถขยายเพดานหนี้ได้มันยังไม่ถึงการล่มสลายยัง
ค่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ เพราะว่าขยายไม่ได้ก็จริง แต่ว่ามันก็ยังก่อหนี้ได้อยู่
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่าหนี้ในที่นี้มันไม่พอกับที่จะใช้จ่าย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในส่วนของสำนัก ผมใช้คำว่าอะไรดีล่ะ สำนักงบประมาณหรือสำนักแผน
อืม
งบประมาณของวอชิงตันเนี่ยเขาก็มีเสนอมาอยู่แล้ว 2-3 แผน
ครับ
เช่นแผนแรกก็คือเลื่อนทุกอย่างออกไปยังไม่ต้องจ่าย
อืม
อะไรที่มันเป็นค่าใช้จ่ายสวัสดิการอะไรเลื่อนออกไปก่อนเลื่อน delay ออกไปประมาณสัก 3-4 วัน
อืม
ทุกๆอย่างเลื่อนออกไป 3-4 วันเพราะนั้นเนี่ยมันอาจจะพอประคองตัวไปได้หรืออีกแผนนึงก็คือจ่ายในส่วนที่จำเป็นก่อน นะครับก็คือเขาก็มี budget กันอยู่ประมาณที่พร้อมจะจ่ายเนี่ยอยู่ประมาณ 200,000 กว่าล้าน
ครับ
แต่มีที่เรื่องจะจ่ายอยู่ประมาณ 300,000 ก็จะจ่าย
อืม
200,000 ไปก่อนอีก100,000ก็ delay ออกไป อย่างเงี้ยคือเขาเตรียมแผนกันไว้ละแต่จะหนักเนี่ยคือผมมองว่าคือสิ้นเดือนนี้ไป
อืม
ค่ะ
จนถึงกลางเดือนหน้าที่ยังคุยกันไม่รู้เรื่องอีกนะ
อืม
อืม
อันนี้จะหมดผลแล้ว
มันจะ อันนั้นจะมีภาระเรื่องของดอกเบี้ยจ่ายไง
อืม
นะครับที่ไปกู้เข้ามาคือต้องจ่ายดอกเบี้ยละนะครับ
ครับ
ค่ะ
สิ้นเดือนนี้ก็ประมาณ 6,000 ล้านเหรียญนะครับกลางเดือนหน้าก็อีก 30,000 ล้านเหรียญนะ
อืม
อืม
ครับไม่รู้จะไปหาตังค์จากไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันยังมีพื้นที่ให้เราได้ คุยกันอีกพอสมควรก็ถึงสิ้นเดือนนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นภาพหลังจากนี้คือตอนนี้ขยับขึ้นมาต่อเนื่องแล้วด้วย
สิ้นเดือน
โอกาสที่จะสวิงอย่างนี้มีสูงเลยใช่ไหมคะ
ครับ ดูแล้วถ้าสังเกตคือตอนนี้คนขายก็ไม่กล้าขาย
กลัวไปต่อ
เพราะอยากให้ ไปต่อ
อย่างเช่นผมในฐานะนักวิเคราะห์ก็
อ่าฮะ
ค่ะ
กลัวมากเลยอย่าเป็น recommend ว่าตอนนี้พื้นฐานเรา current PE 15.5 แล้วนะครับ
อืมอืม
forward PE 15 เท่าแล้ว
อืม
อืม
แพงแล้วเรามาระวังเงี้ยผมก็กลัวนะ
อืมอืม
แนะนำไปปุ๊บเดี๋ยวปรากฏว่า
ไปต่อ
ไปต่อที่โดนด่าเพราะ
กระฉูดเลย
เออ
ฉะนั้น
เออ
คือตอนนี้คนขายก็คือยังไม่ค่อยกล้าขายคนให้คำแนะนำก็เรามาระวังในการให้คำแนะนำมากใน
ค่ะ
อืม
ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขายคนขายไม่กล้า
อืม
คนซื้อก็พร้อมมีเข้าใส่ได้ตลอดเวลาถ้าเราสังเกตก็หายเลือดมากโดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติ
อืม อืม
นะครับพร้อมเข้าลุยเต็มที่นะครับโดยรวมเนี่ยมันก็คือจะแกว่ง
ครับ
แล้วไม่
ค่ะ
อืม
ลงยากถ้า
อืม
ค่ะ
ทางสังเกตก็คือลงยากยกเว้นว่าเรื่องมันเฉลยคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
ครับ
สหรัฐมีความเสี่ยงต้อง default แล้วก็ต้องมีเรื่องของการปรับลดอันดับเครดิตลงมาซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะคือ Fitch Rating ก็ออกมาเตือนแล้ว
ครับ
ค่ะ
คือเราจะมี Fitch Rating Moody แล้วก็ S&P
อืม
S&P เนี่ยปรากฏว่าก็ยังคงอันดับS&P กับ Moody เนี่ยก็ยังคงอันดับเครดิตไว้อยู่
ค่ะ
ครับ
Moody ยังอาจจะประมาณ Triple A
อืม
แล้วก็แนวโน้มมีเสถียรภาพ
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็น S&P อาจจะเป็นระดับ AA บวกนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีแนวโน้มมีเสถียรภาพเหมือนกันมีแต่ Fitch Rating นี่แหละ Triple A แต่แนวโน้มเป็นเชิงลบ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะมีโอกาสปรับคือ Fitch น่าจะปรับก่อน
อืม
อืม
ปีที่2ปีที่แล้ว S&P
ฟิตก่อน
S&P ตัด
ปรับลงไปแล้ว
เออเออ
ค่ะ
ปรับแล้วยังไม่ขึ้นเลย
อืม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 
นะครับก็เหลือแต่ Fitch ละก็ต้องรอดูติดตามดูกันนะครับว่าเขาจะปรับไหมถ้าปรับก็บึ้ม
อืม บึ้มเลย
ส่งผลหมดเลย
เลย
หุ้นก็ลงทองก็อาจจะ
ทั้งสหรัฐด้วย
โอ้เละเทะ
ขึ้น
อืม
เละเทะมากซึ่งความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นผมมองว่าน้อยนะ
ค่ะ อืม
น้อยน้อยน้อยมาก
น้อยก็คือถ้าสมมติว่าตกลงกันได้ภายในเดี๋ยวนี้หรือว่าไม่ทัน
คือถ้าคืนนี้เนี่ยถ้าคืนนี้ก็ดีไปหรือคืนพรุ่งนี้ก็ดีไปแต่ผมว่ายากมัน
ไม่เกินอ่า อ่า
ค่ะ
จะดูจากแนวโน้มแล้วคุยไม่รู้เรื่องสักทีเพราะฉะนั้น
อืมอืม
deadline จริงๆเนี่ยผมว่ามันสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้ ถ้าเกินมีปัญหาทันที
ค่ะ
ถ้าเกินต้องมีปัญหาละ
อืม
ต้องมีการเตือนแล้วก็ต้องมีการ warning ต้องมีการปรับลดอันดับเครดิตตามมาอีกไม่รู้จบนะครับแล้วนี่ยังไม่รวมเรื่องของที่เขา
ค่ะ อันนี้
government shutdown ไปอีกนะ
อืมฮึ
หน่วยงานภาครัฐยังไม่รู้เลยจะเปิดกันเมื่อไหร่ซึ่ง
อันนี้ก็ยังหารือกันไม่ได้สักที
ครับ
ผมมองว่าเผอิญว่ามันโชคดีตรงที่ว่ามันมีเรื่อง government shutdown มาก่อน 2-3 อาทิตย์
ค่ะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวบีบทำให้เรื่องการขยายเพดานเนี่ยจบเร็ว
ค่ะ
อืม
เพราะถ้านี้ไม่จบอันนี้ก็จะขยายออกไปอีกซึ่งมัน
นานเกินแล้ว
ชัตดาวน์มาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วไง
อืม
ค่ะ
อืม
ให้มันมากกว่านี้ก็ไม่ได้
อืม
นะครับ
แต่ว่ามันก็อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า คุณประกิตหรือว่าต้องมองโลกในแง่ดีคะ
มองโลกแง่ดี
ค่ะ
มองโลกแง่ดี
มองโลกแง่ดีก่อนนะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นปัจจัยในบ้านเราล่ะอย่างเรื่องดอกเบี้ยบ่ายนี้
โอ้ก็คงอยู่แล้วล่ะครับ
นะ
ค่ะ
ยากมากที่จะไปปรับลดหรือปรับเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้
อืม
ค่ะ
นะครับก็ไม่น่ามีอะไรผิดไปจากที่ตลาดคาดคือคงอัตราดอกเบี้ยนี้ต่อไป
ค่ะ เพราะฉะนั้นปัจจัยในบ้านเรานี่จะต้องพุ่งไปที่
นะครับ
2 ล้านล้านเดิมๆเลย
ใช่ใช่แล้วตอนนี้ก็อาจจะมีกระแสเรื่องของ การประมูล นะครับรถไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับเพิ่มเติมมาอีก2สาย
ครับ
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ภาคการก่อสร้างคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นคือบ้านเราช่วงนี้ก็โอเค
ค่ะ
ก็มีความเสี่ยงอยู่อีกเรื่องหนึ่งที่เริ่มเห็น
คือ
การเมือง
การเมือง
เขาเสี่ยงตลอดทั้งปีนะ
แปลกๆไหม ใช่แต่ตอนนี้ก็เริ่มคือต้อง
<laughs> มีกลุ่ม
ค่ะ
เริ่มกลุ่มดีๆที่ตูมขึ้นมาแล้วก็
ชุมนุมอืม
ค่ะ
ตำรวจเริ่มปิดถนนมากขึ้น
ค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็ต้องติดตามนะครับแล้วก็อย่างเช่นล่าสุดนะครับ หม่อมอุ๋ยออกมากล่าวเตือนในแง่ของ
ค่ะ อืม
โครงการรับจำนำ
โครงการรับจำนำเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเริ่มเป็นสัญญาณบางอย่าง ดีไม่ดีการเปลี่ยนแปลงการเมืองเราก็ยังเป็นอะไรที่ต้องประมาทไม่ได้จับตา
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องจะเกาะติดสถานการณ์ใกล้ชิดนะคะเพราะว่าการเมืองต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะกระทบระยะสั้นเท่านั้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็อาจจะทำให้หุ้นขึ้นได้หลังจากนั้นหรือเปล่า
คือโดยปกติถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองยกตัวอย่างถ้าเป็นสถิติที่ผ่านมายกตัวอย่างถ้าเป็นเรื่องของยุบสภา
ค่ะ
เป็นไงบ้างหุ้น
อืม
ถ้าตลาดเนี่ยมีความกังวลเรื่องยุบสภา
ไทย
อืม
หุ้นจะลง
ค่ะ
และถ้าเกิดประกาศยุบสภาเปี้ยงประกาศเสร็จปุ๊บหุ้นจะเริ่มฟื้นตัวขึ้น
ค่ะ
นั่นหมายความว่าช่วงที่มีความกังวลเนี่ยหุ้นจะลง
อืม
อ่า
แต่ถ้ามีความชัดเจนปุ๊บหุ้นขึ้น
อ๋อ
นะครับประมาณนั้น
ค่ะเพราะฉะนั้น
คือก่อนที่จะยุบสภาพูดง่ายๆว่าหุ้นลงก่อน
ค่ะ
ใช่ยกตัวอย่างเช่น ถ้าลองดูในแง่ของเมื่อปีที่ คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกนะครับคุณอภิสิทธิ์มีแจ้งล่วงหน้าว่าจะยุบสภากลางเดือนพฤษภา
ค่ะ ค่ะ
นะครับก่อนที่เขาจะแจ้งเนี่ย หุ้นลงนะแต่พอเขาแจ้งเสร็จปุ๊บเขาแจ้งตอนประมาณเดือนปลายเดือนมีนา
อืม
อืม
ว่าจะยุบสภากลางเดือนพฤษภา
ครับ
ปรากฏว่าหุ้นขึ้นหลังจากที่เขาแจ้ง
ค่ะ
เพราะว่ามีความชัดเจนแล้ว
คือเราไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าวันประกาศก็ได้อะไรก็ตามขอให้มีความชัดเจนหุ้นก็จะขึ้นนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันให้ดีถ้าอย่างนั้นย้อนกลับมาในช่วงนี้เองเนี่ยต้องโฟกัสยังไงบ้างสำหรับกลยุทธ์การลงทุนทั้งคนที่มีหุ้นอยู่แล้วอาจจะยังไม่ได้ขายกับคนที่ยังไม่มีหุ้นจะซื้อได้ไหมคะ
ครับ คืออย่างแรกเนี่ย เราต้องพึงระมัดระวังว่าต้องแยกเป็นแนวความคิด2ด้าน
ค่ะ
อืม
ด้านแรกก็คือ เบ็ด
อืม
เก่งหรือวัดดวง
อืม
อืม
นะครับถ้าเรื่องสหรัฐคลี่คลายกระแสเงินทุนที่ไหลเข้ามา เพิ่งเริ่มไหลเข้ามารอบใหม่นะ
ค่ะต่าง
ครับ
ก็ยังไม่มากประมาณ
ชาติ
5,000 กว่าล้านอย่างน้อยจากที่ขายไปนี่ถือว่าเข้ามาน้อยมันยังมีโอกาสเติมเข้ามาอีกเยอะเนี่ย
ค่ะ
อืมอืม
ถ้าเราถือเบ็ดตรงนี้เราอาจจะได้รีเทิร์นกลับมาเยอะได้แต่เราต้องพึงระมัดระวังว่าอีกด้านหนึ่ง เรามีความคาดหวังเรื่องของสหรัฐไปเยอะแล้ว
ค่ะ
อืม
ถ้าปรากฏว่าพลิกล็อกพลิกโผออกมาในกรณีเลวร้ายนั่นคือเละเทะ
อืม
อืม
นี่คือจังหวะวัดดวงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราวัดดวงว่าโอเคเขาจะคุยกันรู้เรื่องเราก็ถือหุ้นไป
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องอย่าลืมด้วยว่าหวยมันมีออกสองหน้าเหรียญมันมีออกสองหน้าอาจจะโดนได้และที่สำคัญเนี่ยนะระดับปัจจุบันของหุ้นไทยเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าถูก มันอยู่ที่เรียกได้ว่า current PE 15.5 เท่าหรือ forward PE เนี่ย
อืม
ค่ะ
15 เท่าถ้าเทียบกับสภาพแวดล้อมณปัจจุบันก็เรียกได้ว่า
แต่ยังไม่ได้แนะนำให้ขาย ค่ะ
อืม
แพงนะ
อืม
คือสภาพแวดล้อมณปัจจุบันเรามีอะไรมากระตุ้นล่ะกำไร
ครับ
ค่ะ
บริษัทจดทะเบียนก็ใช่ว่าจะดี GDP เราก็ยังไม่ดี
อืม
อืม
โดยรวมเนี่ยคือเรายังมีสูงเกินพื้นฐาน
ปัจจัยไม่ค่อย
ค่ะ
นี่อะไรทีนี้
แต่ต่างชาติก็ยังไม่ได้เข้ามาเต็มที่นะถ้าเข้ามาเต็มที่ยิ่งจะดันขึ้นไปอีก
ก็ ใช่ เพราะฉะนั้นคือพูดง่ายๆคือคำแนะนำโดยสรุปของผมก็คือถ้ามีหุ้นอยู่ถือต่อไปแต่พึงสังวรไว้ว่า
เผื่อใจไว้บ้างด้วย
เรากำลัง ใช่เราต้องเผื่อใจไว้บ้างด้วยพร้อมหนีตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนจะเข้าไปซื้อหุ้นตอนนี้ไหมคงต้องเลือกเฉพาะตัวที่โดดเด่นจริงๆนะครับ
ตัวที่โดดเด่นหรือว่ากลุ่มไหนที่โดดเด่นคุณประกิตแนะนำไง
คือในฐานะที่ผมเป็นนักกลยุทธ์เนี่ยเราก็ต้องมองว่ากำไรครึ่งปีหลังของตลาดเนี่ยมันจะแย่กว่าครึ่งปีแรก
ค่ะ
ครับ
ค่อนข้างแน่ละ
อืม
อืม
ค่อนข้างแน่ละนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่จะเอาชนะตลาดได้ หรือลงทุนแล้วไม่ดูประณามมากนะไม่โดนประณามมากนะก็ต้องเลือกหุ้นที่มีแนวโน้มกำไรครึ่งปีหลังเนี่ยดีกว่าตลาด
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับยกผมก็แยกออกมาเป็นประเภท
ค่ะ
อ่า
ประเภทแรกพวกกลุ่มท่องเที่ยวอยู่แล้วมันเป็นช่วง high season นะครับ
ครับ
อืม
AOT
อืม
โอ้โฮพุ่งกระฉูดเลย
เอราวัณ วันนี้แนะนำมา3อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย
ค่ะ
อืมอืม
นะครับอิ่มเลยนะทั้ง AOT เอราวัณก็จึงเชื่อว่ายังถือไปได้ต่อ
ถือต่อได้
ครับ
ยังถือได้ต่อนะครับใครเหงาก็ไปเอาเซนเทลมีก็ได้แต่ผมว่าเอาเอราวัณกับ
ค่ะ
AOT ดีกว่านะครับ
อืม
ค่ะ
รองลงมาก็เป็นพวกหุ้นกลุ่มก่อสร้างนะครับมีประเด็นทั้งเรื่องพรบเงินกู้
ครับ
2.2 ล้านล้านแล้วก็เรื่องประมูลรถไฟฟ้าสายใหม่เนี่ยปรากฏว่าก็จะมีสเต็ก
อืม
อา
ซินเทค
ค่ะ
ไพลอน
ค่ะ
สีชา
ค่ะ
พวกนี้นี่ก็น่าเก็บนะครับอีกแก๊งหนึ่งก็เป็นพวกแก๊งขายสินทรัพย์เข้ากอง property fund พวกนี้กำไรจะเข้ามาแน่นอนไง
อืม
เยอะไปหมดเลย
ก็มีไทคอน CPN นะครับโฮมโปรเป็นต้นอ๋อ
ค่ะ
ครับ
บีแลนด์ด้วยบีแลนด์
มีแลนด์ด้วยอืม
แล้วถ้าเอามันๆเลยก็คือ RS
ยังซื้อได้ใช่ไหมคะตัวนี้
ประมูลทีวีดิจิตอลถูกต้องนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ย RS ก็เรียกได้ว่าธุรกิจทีวีดาวเทียมเนี่ยมันกำลัง
อืม
drop ลงโดยทั้งอุตสาหกรรมแต่
อืมอืม
RS ปรากฏว่าครอง market share มากขึ้น
อืม
แล้วอย่าลืมว่าปีหน้าเรามีบอลโลก นะครับ แล้วราคาณปัจจุบันก็เรียกได้ว่า
อืม
ถ้าเราไปดูรายงานการซื้อขายของผู้บริหาร เราจะเห็นได้ว่าทุนเฉลี่ยที่เขาเข้ามาซื้อก็อยู่ที่บริเวณใกล้
ครับ
ๆนี้
ประมาณนี้
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือความได้เปรียบ
เพราะว่าทยอยเก็บต่อเนื่อง
อืม
ใช่ เพราะ
นะคะ
ผม
ฉะนั้น RS ผมว่าถือยาวได้เลย
ถามถึง RS แล้วทำไมไม่ได้มองแกมมี่ว่าโดดเด่นบ้าง
ครับ อุย
เพราะแกมมี่ก็กะว่าจะประมูลทีวีดิจิตอลหลายตัว
อุ ยคือแกม
งบเขาไม่
หลายช่อง
มี่ไม่คือแกมมี่มีภาระค่าใช้จ่ายด้านคอนเทนต์ที่ต้องชำระเยอะ
สวยหรือเปล่า ค่ะ
อืมอืม
แล้วปรากฏว่ารายได้มันไม่เข้ามามากอย่างที่เขาคาดหวังกับที่เขาต้องจ่ายไปกับดึงคอนเทนต์ดีๆเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับ
อืม อืม
RS แล้วบวกกับมีปัจจัยเร่งในอนาคตด้วยมีปีหน้ามีบอลโลกแกมมี่มี
ค่ะ
ครับ
อะไรเป็นปัจจัยเร่ง
อืม
แกมมี่เคยปรับเพิ่มขึ้นช่วงที่มีบอลยูโร
อืมอืมอืม
แล้วตอนนี้ปีหน้าแกมมี่มีอะไรไม่มี
ค่ะ ผลประกอบการก็ขาดทุนด้วย
อืม
ใช่
ก็เลยเลือกเป็นตัวของ RS แทน
ใช่เอา RS ดีกว่า
นะคะอันนี้เป็นหุ้นเด่นและจังหวะของการรับนะคะ
ก็
ซื้อได้เลย
สำหรับผมแล้วอ่ะวันพุธเป็นวันที่น่าซื้อหุ้น
ค่ะ ทำไมอะคะ
<laughs> เพราะอะไรเพราะอะไรวันพุธ
เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ <laughs> ผมว่าเรารับได้ไหมก็เก็บตอนนี้ก็ต้องเริ่มเก็บแล้วครับ bet ด้วย
ค่ะ
bet คืนนี้ด้วย ถ้าคืนนี้ฟุกๆคุยกันรู้เรื่องนะ
อืม อืม
โอ้โหหุ้นจะไปบวกไปมากคือ
บวกเลยใช่ไหม
มันจะฟลุกเหรอคะ
ถ้าสมมุติว่าเมื่อวานเราปรับเพิ่มขึ้นเยอะรุนแรง วันนี้เราปรับเพิ่มขึ้นเยอะรุนแรงพรุ่งนี้เราจะมีความเสี่ยงเรื่อง sell on fact
ค่ะ
อืมอืม
แต่วันนี้เราเป็นอย่างนี้เมื่อวานเราปรับเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับ10กว่าจุด แล้ววันนี้เราก็งงงแงงอยู่ที่เดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคืนนี้บังเอิญว่าฟุกๆคุยกันรู้เรื่องเนี่ยพรุ่งนี้เราไปเยอะมาก ในทางตรงข้ามถ้าเกิดคุยกันไม่รู้เรื่องเราจะลงไหม
อืม
อืม
ยังผมไม่ลงไม่ค่อยลง
ได้ไหม อืมอืม
เพราะ
เพราะมันยังมีเวลาถึงสิ้นเดือนไง
ค่ะ
1450ไม่เห็นระยะสั้นแน่นอน
เพราะฉะนั้น play safe ช่วงนี้
อาจจะเห็นก็ได้ไม่เป็นไรไม่หนักมากเอาสัก1444ไปเลยนะครับ
1444นะ
ครับ
144 ห้ามหลุดเด็ดขาดนะ
อืม
ครับครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ทยอยเก็บได้นะคะสุดท้ายอยากจะแนะนำอะไรนักลงทุนไหมคะช่วงนี้
ครับ ก็ เล่นหุ้นเครียดถือหุ้นไว้แล้วเราเครียดไปดูหนังดีกว่า
ไปดูหนังดี
ดูหนัง
ถ้าถามว่า
กว่า
<laughs> ดูหนังเรื่องอะไรดีที่สุดตอนนี้โอ้ยผมมีหนังไทยดีๆ
ค่ะ
อืม
หนังรักโง่ๆ
อ
เออ
ไปดูแล้วซึ้งกินใจมากน้ำตา
๋อค่ะ
อืมอืม
คลอ
อืม
เป็นหนังของนักลงทุน
อยากมีแฟนกับเขาบ้าง
อืม
ใช่
ด้วยนะคะคุณป๋องเสี่ยป๋
อืม
ใช่ใช่
อง
อืมอืม
แห่งตลาดหุ้นนั่นเองถ้าใครเป็นแฟนคุณป๋องก็
ก็ไปดูแล้วก็โอ้โหสุดยอดมากเป็นหนังดีนะผม
ค่ะ
อืมอืม
ว่าดีที่สุดถ้าเทียบกับเรื่องอื่นในโรงตอนนี้เลย
ค่ะเพราะฉะนั้นใคร
อืมอืม
นะครับ
ที่เป็นแฟนพี่ป๋องเสี่ยป๋องแห่ง
อืม
ใช่
ตลาดหุ้นนะก็ไปอุดหนุนได้
ไม่เป็นแฟนพี่ป๋องก็ไปดูได้แหม
ไปดูได้เหมือนกันใช่ไหม
ไปดูได้
หนังเขาดีนะครับ
เออเออเออ นี่ดูโปรโมทคล่องกว่าเวลามาเลือกหุ้นอีกนะในช่วงเนี้ย
ประมาณนั้นนะครับ
พระเอกเขาหล่อนะ
เออ
ครับ
โตโน่ใช่ไหมคะ
โตโน่
เพราะฉะนั้นก็
อาจจะหล่อน้อยกว่าเราสองคนนิดนึง
นี่โอ้โหถูกเอามาทุกวันเลยไหม <laughs> เอาคุณประกิตมานั่งวิเคราะห์ทุกวันเลยดีกว่าเนี่ย
เพราะฉะนั้นแฟนของคุณประกิตนะคะสมมุติว่าซื้อหุ้นจากรายการเขียวยกแผงของเราไปแล้วเนี่ยร่ำรวยมีกำไรก็ไปดูหนังรักโง่ด้วยก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ภาพรวมของการลงทุนตลาดหุ้นช่วงนี้ผันผวนอยู่แนวรับสำคัญ
ใช่ ครับ
1,444 จุดห้ามหลุดให้หนีนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อหุ้นสามารถซื้อได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีแล้วก็หุ้นที่แนะนำไปก็ทยอยสะสมได้นะคะ หมดเวลาของช่วงนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นที่มีความผันผวนนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราลาคุณประกิตไปก่อนนะคะ
ครับ ประกิตเลย
ครับ
คุณประกิตขอบพระคุณค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับคุณประกิตครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาช่วงหาได้ใช้เป็นครับ